ผ้าผืนนี้นะคะเพื่อนๆเมย์เย็บจากเศษผ้าล่ะค่ะ เรามาดูวิธีการเย็บกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเศษผ้าที่เมย์มีนะคะเพื่อนๆเหลือจากตัดชุด อันนี้เป็นผ้ากาวเยซีค่ะ เราหันฝั่งที่เป็นผ้ากาวนะ ฝั่งที่เป็นเม็ดกาวขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตัดเศษผ้าของเราค่ะ เอาด้านผิดนะคะ ประกบลงไปแบบนี้ แล้วเราก็เอาเตารีดค่ะ รีดนะคะ ค่อยๆรีดค่ะ อย่าให้หน้าเตารีดโดนผ้ากาวโดยตรงนะคะเพื่อนๆ เราก็ค่อยๆปูเศษผ้าลงไปแบบนี้นะคะ ตำแหน่งการวางค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เป็นเรื่องของไอเดียแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ก็ค่อยๆวางลงไปแล้วก็เอาเตารีดค่อยๆกดกดกดลงไปแบบนี้นะคะ เศษผ้านะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ค่ะ ใช้ได้หมดเลยเพื่อนๆ ค่อยๆกดไปค่ะ ระวังผ้ากาวนะคะ ยองอย่ารีดโดนแบบหน้าของตัวเม็ดกาวนะ ของเมย์ได้แบบนี้ค่ะ ได้ผืนใหญ่อยู่นะ พลิกค่ะ เอาฝั่งที่เป็นผ้ากาวขึ้นมาค่ะ ฝั่งนี้ไม่มีเม็ดกาวนะเพื่อนๆ จะเป็นผ้ากาว เราก็ค่อยๆกดเตารีดลงไปค่ะ รีดย้ำนะคะ จากนั้นเมย์ขอตัดผ้าส่วนเกินออกก่อนค่ะ ผ้าที่มันแบบเกินออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเมย์ก็จะมาเย็บนะคะ ให้ตัวผ้าเนี่ยติดกับผ้ากาวให้แน่นยิ่งขึ้นไปค่ะ เมย์ใช้ฝีเข็มห่างหน่อยนะเพื่อนๆ แล้วก็เย็บกดแบบนี้เลยค่ะ เมย์เย็บเป็นตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ใครอยากจะเย็บเป็นแบบก้นหอยวงกลมหรือลายแบบไหนก็ได้ตามชอบค่ะ ของเมย์เสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้ค่ะ เมย์ว่าจะเอาไปทำกระเป๋านะคะเพื่อนๆ